ข่าวสาร
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่า1 ทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศสาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย3 ปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย นีโอไลฟ์ ไปสู่อาเซียนด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ 12 ปี นีโอไลฟ์ ก้าวไกลสู่สากล
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาคุยกันต่อค่ะยังอยู่กับทีมงานคุณภาพทีมนี้นะคะซึ่งนำทีมมาโดยท่านผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดปรัชญาวิลาศค่ะแล้วก็ท่านก็จัดมาเรียกว่าเทปนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำ
คุณภาพครับแก้วเลยครับ <laughs> เพราะแผนกคุณภาพทั้งนั้นนะครับ
นะคะเล่าให้ฟังแล้วในช่วงที่แล้วว่าก็มีความเกี่ยวเนื่องกันในเรื่องของการทำงานประจำ
ครับ
ซึ่งเคยทำงานประจำมาด้วยกัน
ใช่ครับ
นะคะตำแหน่งก็อาจจะแตกต่างกันในแง่ของการทำงานประจำแต่ว่าพอมาทำธุรกิจ
ครับ
นีโอไลฟ์ ก็ได้เรียกว่าได้เชิญรับการเชิญกันมาเป็นทอดๆนะคะจากท่าน
ครับ
ประธานเกษดามหานิยมก่อนนะคะจนทำให้ท่านผอ.เนี่ยเข้ามานะคะตอนนั้นก็เข้ามา
เกษดามหานิยมใช่ครับ ใช่ครับ
แรกๆเนี่ยคิดไหมคะว่าโอ้โหเราจะมาลุยเต็มที่เลย
ก็ยังไม่ได้คิดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าธุรกิจนีโอไลฟ์เนี่ยมีข้อดีตรงที่มันเป็นอิสระ มันสามารถที่จะเรามาทำเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ปราศจากการรักษายอด แล้วก็การต่ออายุในแต่ละปีอย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปเนี่ย พอสักพักหนึ่งนะครับ ประธานเกษดามหานิยมเนี่ยได้มาทำอย่างต่อเนื่อง แค่ใช้เวลาแค่2 ปีนิดๆ ก็ประสบความสำเร็จอย่างชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
รายได้นะครับที่เขาได้เนี่ยมันแตกต่างจากเราประมาณ หลายเท่ามากนะครับต่อเดือน
ค่ะ
พอมองเห็นตรงนั้นแล้วก็ประกอบกับเขาก็มีอิสระทางเวลา
ค่ะ
สามารถที่จะไปท่องเที่ยวต่างประเทศ เอ๊ะ นั่นก็คือความฝันของเราเนี่ย แต่ทีนี้ในการทำงานประจำอยู่เนี่ยก็ค่อยๆเปิดใจตัวเองครับเข้ามาเรียนรู้ใหม่
อื ม ค่ะ
ทำควบคู่ไปกับงานประจำได้ประมาณ 9-10 เดือน
ค่ะ
จากที่เคยคาดหวังว่าอยากได้ธุรกิจนีโอไลฟ์เนี่ยเป็นรายได้เสริมสักเดือนละ
ค่ะ
3,000-4,000 บาทต่อเดือน
ค่ะ
พอได้เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันรถ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าจากหลักพันมันมาเป็นหลายพัน
ค่ะ
มันมาเป็นหมื่น มันก็ไม่เป็นหลายหมื่นตามขนาดระยะเวลาตามขนาดองค์กรของเราที่เราจะสามารถพัฒนาองค์กรเราได้
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ได้มาถึงประมาณ 9-10 เดือนครับความชัดเจนแล้วก็ความสำเร็จมันมีตามขึ้นมาก็ตัดสินใจลาออกจากงานโรงงานที่ตัวเองทำมาถึง
ค่ะ อืม
11 ปีนะครับ
ค่ะ
ย้ายบริษัททั้งหมดไป 4 บริษัท
ค่ะ
นะครับจากตำแหน่งเริ่มต้นก็คือวิศวกรโรงงาน
ค่ะ
เงินเดือนเริ่มต้นที่ 15,000 บาทครับ
ค่ะ
ตำแหน่งสุดท้ายของโรงงานก็คือรองผู้จัดการโรงงาน
อืม
นะครับก็อยู่แผนกเดียวกันกับท่านผู้จัดการชนรงค์สุขใจนั่นแหละฮะก็เงินเดือนสุดท้ายของพนักงานประจำก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
50,000 กว่าบาทนะฮะ
อืมแล้วอะไรที่ทำให้ผอ.ตัดสินใจว่าเอาแหละมันถึงเวลาที่เราจะต้องออกมาทำธุรกิจนีโอไลฟ์อย่างจริงจัง
ก็คือความชัดเจนของบริษัทนะครับความชัดเจนของบริษัทตอนนี้มีมากแล้วก็ผู้ประสบความสำเร็จของ Neo Life เนี่ยมีอย่างให้เห็นแบบชัดเจนแบบรูปธรรม
ค่ะ ค่ะ
อย่างผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับอย่างหนังสือเล่มนี้นะฮะ
ค่ะ
Leader Time เล่มนี้เป็นหนังสือของเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายขายตรงแล้วก็ประกันชีวิตอยู่แล้วเมื่อเดือนมกราคมปี
ค่ะ
55 เดือนที่ผ่านมาเขามีการจัดอันดับปรากฏว่าบริษัท
ค่ะ
Neo Life เป็นบริษัทที่มีการเจริญเติบโตสูงสุดนะครับแล้วก็แผนการตลาดของเราเนี่ยแบบ
ค่ะ
Binary ประสบความสำเร็จอันดับหนึ่งนั่นหมายความว่าสร้างผู้ประสบความสำเร็จในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งถึง4 ปีต่อเนื่องแหละ
ค่ะ
ความชัดเจนเขาเห็นขนาดนี้นะครับก็เราก็เองก็ไม่ได้มีข้อกังขาแล้วละฮะ
ค่ะ
เราก็ตัดสินใจนะครับที่มาทำเต็มตัวทุกวันนี้ก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็ความสำเร็จก็ยังรออีกรออยู่อีก
ก็ยังสามารถที่จะมอบแล้วก็ส่งต่อได้จริงด้วย
อืมค่ะ
นะครับแต่ถ้าทำงานที่โรงงานเนี่ยมันจะต้องแข่งขันกับเพื่อนในแผนก
ค่ะ อืม
แข่งขันกับองค์กรต่างๆนะครับแต่งานนี้งาน
ค่ะ
Neo Life เนี่ยสามารถที่จะแบ่งปันได้
ค่ะ
อย่างตัวอย่างสองท่านนี้ชัดเจนที่สุดครับ
ค่ะ เปลี่ยนจากการแข่งขันกลายเป็นการแบ่งปัน
เป็นการให้ครับใช่ครับ
นะคะเรียกว่าน่าสนใจมากทีเดียวนะคะวันนี้ก็เลยเรียกว่าลุยเต็มที่ส่วนทีมงานมีอยู่ที่ไหนกันบ้างคะผอ.
ทีมงานของผมเองเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีทั่วประเทศเลยนะครับตอนแรกก็เริ่มจากตัวเราเองก่อนเนี่ยอยู่ในส่วนของอยุธยากรุงเทพปริมณฑลสุพรรณบุรีอ่างทองแต่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือไปสุดจนแม่สอดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่สอดเชียงใหม่เชียงราย
ค่ะ
ลำพูนแล้วก็ทางภาคใต้ก็ที่กระบี่เลยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ทั่วประเทศที่ราชบุรีอะไรเงี้ยก็มีหมดครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะก่อนจะไปคุยกับทีมงานเพิ่มเติมต้องพูดถึงความเปลี่ยนแปลงก่อน
ครับ
นะจนถึงวันนี้มีอะไรที่ผอ.เปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนที่สุดก็คือบุคลิกภาพของผมเองนะครับเมื่อก่อนก็คงไม่ใช่อย่างนี้เป็นหนุ่ม
ค่ะ ค่ะ
วิศวกรโรงงานอยู่กับเครื่องจักรค่อนข้างจะเซอร์
ค่ะ
ทำงานหนักๆสุดสัปดาห์มาก็ต้องจัดหนักจัดเต็มครับอยู่ตามร้านตามผับตามอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ได้ดูแลตัวเองทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะครับในเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็ที่สำคัญก็คือความคิดเปลี่ยนไปด้วยตอนนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะรวมถึงแน่นอนรายได้เปลี่ยนแปลงไปตามขนาดขององค์กรอย่างที่บอกนะคะ
ใช่ครับ ครับ
องค์กรก็ขยายเติบโตขึ้นชีวิตก็เปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ
นะคะไปคุยกับท่านผู้จัดการอาวุโสสาครนะคะในช่วงที่แล้วเล่าให้ฟังแล้วว่าเป็นคนหนึ่งที่แหมชอบคือไม่อยู่นิ่งอะนะคะทำงานประจำอยู่แต่ก็ใฝ่ดีใฝ่รู้ใฝ่
ค่ะ
เรื่องราวของรายได้อะไรต่างๆนะคะจนกระทั่งมาเจอธุรกิจนีโอไลฟ์จากการแนะนำของผอ.เข้ามาแล้วมองเห็นเลยว่าแหม
ค่ะ ค่ะ
โอกาสที่จะไปท่องเที่ยวนะจุดแรก
ค่ะ
ก็ได้ไปถึง3ประเทศ
ใช่ค่ะ
และอีกสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของลูก
ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้แหมคุณแม่หลายๆท่านโดนใจเลยเป็นยังไงมองเห็นอะไรมองเห็นภาพของอนาคตการวางอนาคตให้ลูกอะไรยังไงไหมคะ
<laughs> ค่ะ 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 จริงๆแล้ว ถ้าพูดถึงอดีตนะคะเป็นคนที่จริงๆแล้วพ่อเสียตั้งแต่ตอนเด็กๆค่ะมีคุณแม่คนเดียวที่เป็นแรงเดียวที่ช่วยเลี้ยงดูมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเรารักแม่มาก รัก รักคำว่ารักไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ จนมารู้จนอีกทีหนึ่งคือตอนที่ตัวเองมีลูกแล้ว
อืมค่ะ
คือด้วยการที่เราเป็นลูกรักแม่กับการที่เราเป็นแม่แล้วรักลูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีความรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากค่ะ
ค่ะ
กับตรงนี้สำหรับงานประจำนะคะที่ดิฉันทำอยู่เนี่ย มันมีกินค่ะ
ค่ะ
ในแต่ละเดือนสามารถที่จะมีรายได้ เข้ามาช่วยเจือจุนกับครอบครัวแต่มันไม่สามารถที่จะเก็บเป็นมรดกให้กับ
อืม ค่ะ
คุณลูกได้
นี่ปัญหาหลักเลยนะผอ.
ใช่ค่ะ
นะผู้จัดการด้วยหลายคนนี่โดนใจมากเลยคือมีกินค่ะคือมีกินมีใช้ไปแล้วค่ะวันหนึ่งนะอยู่เดือนเดือนชนเดือนไปบางคนไม่ชนก็มี
ใช่ มีกินค่ะ ใช่ ค่ะ
นะแต่ว่าจะหาเก็บเนี่ยนะมันยากนะอย่างผอ.บอก30เริ่มต้นๆเนี่ย
ค่ะมันยาก
อ๋อ
ชักเอ๊ยยังไงฉันไม่มีอะไรเลยไม่มีเก็บอะไรเลย
เงินในธนาคารกดไม่ได้ด้วยครับ <laughs> ไม่พอกดด้วย
จุดนี้สำคัญเลย
จุดนี้สำคัญมากค่ะหลังจากที่ได้ความฝันแล้วก็คือท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วและสิ่งที่กำลังจะดำเนินต่อไปหรือทำต่อไปเนี่ย ไม่ได้เพื่อตัวเองอย่างเดียวนะคะเพื่อครอบครัว
อืม
อืม
เพื่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะพอมาทำธุรกิจกับ นีโอไลฟ์ นะคะเรามองเห็นแล้วว่าธุรกิจ นีโอไลฟ์ เนี่ยเป็นมรดก
ค่ะ
ตกทอดไปให้ลูกด้วยเพราะทำงานประจำนี้บางทีลูกมาทำแทนไม่ได้นะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมแต่ว่า นีโอไลฟ์ ก็สามารถเป็นมรดกตกทอดไปได้
ค่ะ
นะความที่เรามองเห็นอนาคตอะไรมากมายแล้วเนี่ยก็เลยตัดสินใจเดินงาน
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงสำหรับการทำงานการทำขยายงานกับ นีโอไลฟ์ ค่ะเพราะว่ายังทำงานประจำอยู่อ่ะ
สำหรับ <laughs> ค่ะจริงๆแล้ว งานประจำนะคะก็จันทร์ถึงศุกร์ค่ะหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะใช้เวลาช่วงว่างช่วงเย็นค่ะเราก็จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยที่ทำควบคู่ไปจริงๆเหนื่อยไหมคะเหนื่อยค่ะแต่ว่ามันมีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
เหนื่อยกายแต่ว่าไม่ได้เหนื่อยใจค่ะ
อืม ค่ะ
<laughs> เพราะว่าบริษัท นีโอไลฟ์ เนี่ยเป็นบริษัทที่อีกครอบครัวหนึ่งเลยก็ว่าได้
ค่ะ
อบอุ่นมากนะคะ
เป็นครอบครัวใหญ่
เป็นครอบครัวใหญ่เป็นทีมงานที่
ค่ะ
อยากบอกว่าไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเคยผ่านธุรกิจมาหลายตัวนะคะเกี่ยวกับขายตรงแต่ธุรกิจ นีโอไลฟ์ เนี่ยสามารถทำให้เรารู้สึกอบอุ่นได้
อบอุ่นยังไงนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าสนใจนะคะทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของธุรกิจเนี่ยก็สามารถโทรมาพูดคุยเพิ่มเติมได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะด้วยข้อจำกัดของเวลาบางทีถ้าเราคุยกันเนี้ยก็ขยายความอาจจะได้ไม่เต็มที่
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเบอร์ทุกเบอร์ที่อยู่หน้าจอคุณผู้ชมสามารถจดไว้แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามได้
ครับ
ค่ะ
นะคะมาที่ท่านผู้จัดการ ชัยนรงค์ของเรานะคะยังคงเป็นผู้จัดการยังเป็นผู้บริหารอยู่ที่โรงงานนะคะแล้วก็มาเป็นผู้จัดการกับ
ครับ
ธุรกิจ นีโอไลฟ์ ด้วยสองอย่างมันต่างกันยังไงไหมท่าน
ผมขอพูดสิ่งที่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เหมือนกันคือว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในธุรกิจใดก็แล้วแต่หรือว่าเราทำงานในธุรกิจไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องทุ่มเททั้งความสามารถความรู้ความสามารถที่เราต้องทำทุกอย่างนะครับให้เจ้านายเราเห็นนะครับเราทำงานประจำเราถ้าเกิดว่าเราไม่มีผลงานเนี่ยแล้วเจ้านายจะโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนให้เราได้ยังไงนะครับการทำงานในธุรกิจขายตรงหรือว่าในธุรกิจนีโอไลฟ์ก็แล้วแต่เราจะต้องทุ่มเทแรงกายและความสามารถของเราเต็มที่ด้วยเหมือนกันเพราะงั้น ถ้าเราไม่มีธุรกิจใดที่หรือว่าการอาชีพอิสระใดที่เราจะ อยู่เฉยๆนะครับแล้วประสบความสำเร็จนะครับไม่มีครับเพราะฉะนั้นเราต้องทุ่มเทกับมันแต่สิ่งที่แตกต่างนะครับกันระหว่างของงานประจำกับธุรกิจขายตรงหรือนีโอไลฟ์เนี่ยครับคือว่าเราทุ่มเท
ค่ะ
ลงแรงความรู้ความสามารถและแรงกายแรงใจเราไปเท่าไหร่สิ่งที่ได้รับความแตกต่างมาคือในเรื่องของรายได้แล้วก็ความสำเร็จตรงนี้เป็นจุดที่แตกต่างกันอย่างโดยชัดเจนครับ
ค่ะ ค่ะที่ชัดเจนชัดๆเลยก็น่าจะเป็นท่านประธานเกษดามหานิยมนะคะ
ครับ ประธานเกษดามหานิยมครับครับ
ครับ
ซึ่งไปถึงจุดที่สูงสุดแล้วก็ชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างที่พวกท่านได้ เล่าให้ฟังด้วย
ครับครับ
ครับ
นะคะวันนี้ดูแลทีมงานอยู่ที่ไหนบ้างสำหรับผู้จัดการ
ก็จะมีที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับที่อยุธยาครับส่วนกรุงเทพบ้างนะครับแล้วก็จะมีที่เชียงใหม่หรือว่าลำพูนแล้วก็ในส่วนของเชียงรายครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะใครที่ชมรายการอยู่นะคะอาจจะเป็นพนักงานทั้งหลายอย่าไม่ต้องกลัวนะ <laughs> ท่านแยกแยะถูกนะคะในส่วนของการทำงานประจำนะคะอาจจะเป็นผู้จัดการโรงงานแต่ว่าในเรื่องของการทำธุรกิจนีโอไลฟ์เนี่ยยินดีนะ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ถึงแม้ว่า <laughs> จะตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ในการทำงานประจำเนี่ย
ครับ คืออยากให้ทุกคนเปิดโอกาสให้กับตัวเองครับบางทีบางครั้งโอกาสที่เข้ามาหาเราเนี่ยบางทีเข้ามาแล้วหายไปเลยบางทีผ่านไปแล้วก็เรา คว้ากลับมาไม่ทันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราคว้าโอกาสมาไว้นะครับแล้วก็ลองศึกษา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรียนรู้นะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองผมว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นเผื่อจะเป็นโอกาสที่ดีให้กับชีวิตครอบครัวและตัวเราเองได้ครับ
ค่ะ ค่ะเอานิดๆสั้นๆฝากอะไรกับคุณผู้ชมที่ชมรายการเชิญค่ะ
ครับก็อยากขอฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ไม่ว่าเราจะทำงานธุรกิจอะไรนะครับในทำงานประจำหรือว่าธุรกิจขายตรงหรือว่าธุรกิจอิสระเราต้องทุ่มเทแรงกายและแรงใจของเราในการทำธุรกิจให้เราประสบความสำเร็จครับแต่ว่าเราจะทุ่มเทในธุรกิจไหนหรือว่าจะเป็นธุรกิจขายตรงหรือว่า ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ สิ่งไหนจะตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้แล้วก็ความสำเร็จให้กับเราได้ผมมั่นใจว่าธุรกิจ Neolife เป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะเราเห็นจากบุคคลที่ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับว่าตรงนี้เนี่ยแล้วเรามีทีมงานที่ประสบความสำเร็จและคอยช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันแล้วก็สามารถที่จะทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จไปพร้อมกับเราสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับยินดีให้ความช่วยเหลือแล้วก็แนะนำครับ
ค่ะก็จดเบอร์ไว้นะคะอย่างที่บอกนะคะแล้วก็โทรมาพูดคุยทั้งเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องของการทำธุรกิจ
ครับ
นะคะทีมงานทีมนี้แน่นอนอยู่แล้วสำหรับการทำงานสอดประสานกันเป็นทีมนะคะ
ครับ
ผู้จัดการอาวุโสสาครคะฝากอะไรกับคุณผู้ชมที่ชมรายการเชิญค่ะ
ค่ะ สำหรับผู้ชมที่ชมรายการทางบ้านอยู่ในตอนนี้นะคะ ดิฉันนะคะก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าบริษัทนีโอไลฟ์สามารถให้อะไรกับเราได้บ้างนะคะทั้งท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ เป็นมรดกตกทอดได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่อบอุ่นค่ะลองสัมผัสได้ด้วยตัวเองสนใจติดต่อเบอร์โทรตามด้านล่างได้เลยนะคะยินดีให้คำปรึกษาแนะนำทุกเรื่องค่ะ
ค่ะ นะคะปิดท้ายที่ท่านผอ.เชิญค่ะ
ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมพวกเราอยู่นะครับนี่คือผู้สำเร็จที่สามารถพิสูจน์แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ให้ท่านได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนเนี่ยก็จัดอันดับออกมาแล้วรัฐบาลก็การันตีในเรื่องของผู้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับเหลือแต่ท่านนั่นแหละครับที่จะตัดสินใจที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองวันนี้ New Life ได้จัดโครงการนะครับสยามธุรกิจสัญจรทั่ว10จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับมีโอกาสท่านอยู่ที่ไหนใกล้จังหวัดอะไรสามารถที่จะไปเข้าไปดูโครงการของเราได้นะครับหรือวันนี้นะครับสนใจธุรกิจหรือสนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โทรมาคุยกับพวกเราก่อนนะครับด้วยทีมงานที่มีคุณภาพเหล่านี้จะสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้นะครับถ้าอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นพวกเรายินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว
ค่ะ
New Life ครับ
ค่ะโอกาสอย่างที่บอกนะคะอย่างที่ท่านผู้จัดการชัยนรงค์บอกนะคะโอกาสบางทีมาหาเราแล้วเราไม่รับมันเราปล่อยให้มันหลุดมือไปนะคะก็เท่ากับเราไม่อาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วนะคะก็อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปบ้างงั้นเถอะนะคะก็โทรมาได้ทุกเบอร์ที่อยู่หน้าจอวันนี้ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับ3ท่านที่ให้เกียรติกับรายการขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ <laughs> ครับผม ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ